ที่แล้วเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องการไม่จ่ายค่าข้าว แล้วก็เนิ่นนานมาก็ใช้นอกดอกเบี้ยนอกระบบเขาก็จนกัน แต่เพิ่งจ่ายเช็คบิลหมดเมื่อวานนี้หมดละ
ก็หนูก็คิดไงว่าหนูเอ๊ะหนูก็จะดูอะไรนะหนูก็ไม่รู้จะดูอะไรแล้วแต่ที่รู้ๆคือตอนนี้เศรษฐกิจไม่ดีเลยหนูของก็ขายไม่ดีไปด้วย
ที่ขายไม่ดีเนี่ยรากหญ้ามันล้ม มันก็เท่ากับปี 40 น่ะล้ม ก็นักท่องเที่ยวก็ตัดบัญชีลงไปเยอะ เพราะว่าเมืองอันตรายเขาไม่กล้ามากัน ออสเตรเลียกับอเมริกาก็แอนตี้กันอยู่
หนูคิดอีกอย่างหนึ่งเนี่ยหนูอยากจะทำธุรกิจสปา พอจะมีใครที่ทำแล้วไปดูฮวงจุ้ยเขาบ้างไหม
สปา ตอนนี้วงการพวกนี้ไม่ค่อยดีหมดเลย
เหรอ
ไม่ค่อยดีเลย
เหมือนกันหมด
เหมือนกัน เท่าๆกัน
อืม
เพราะคนเม็ดเงินรากหญ้าไม่มี
อืม
แต่ถามว่าฮวงจุ้ยตอนนี้เลี้ยงเธอดีมากเลย ถูกต้องชวนหน่อย น่าจะมีความสุขในครอบครัวระดับหนึ่งแต่ว่าเรื่องการเงินตอนนี้มันค้าขายระดับตลาดนัดมันก็อย่างเงี้ย มีตัวนี้ไม่ดีตัวหนึ่ง ตัวนี้มันต้องทำอย่างเงี้ย
ต้องปิดข้างล่างใช่ไหม
ปิดขึ้นไปอย่างเงี้ย อย่าให้มันเห็นตัวนี้
ค่ะ
อย่าให้มันเอียงนี้ ปิดนี้
ถ้าปิดตรงนี้ก็ทำก็ตรงนี้ปิดแล้วทำเป็นประตูเก็บของตรงนี้ก็ได้
ได้ฮะ
อืม
ได้
อ๋อต้องปิดตรงนี้ใช่ไหม
หาตัวนี้ตัวหนึ่ง
อ๋อห้องนี้เป็นห้องรับสอนเด็กเล็ก
มองไม่เห็นแล้วมันกดอยู่ ถ้าลองดูต่อไป
ห้องนู้นรกหน่อย ไม่ได้ถู
อันนี้ตอนนี้มีลูกน้องพม่ามานอน
คนงานเขาอยู่เขาไม่ยอม
นอนที่ไหนนอนของเล่นไหน
เนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยไปทางโน้น
ถู
ผมมันมีตังกลับบ้านเลยอ่ะ เนี่ยนอนตรงนี้มีตังนะ
ค่ะ
ครับเราเคยนอนเขาก่อนนี่ใช่ป่ะ
ค่ะ
ใช่
ตอนนี้นอนดี พม่านี่ผู้หญิงผู้ชาย
มีสองคนผัวเมียแล้วมีลูกอ่อนคนนึง
ที่
ลูกเล็กเนี่ยตอนนี้ไปช่วยขายหมูอยู่ เมียเขาอยู่แต่ว่าผัวเขาไปขายหมู
เขามาช่วยทำหมูใช่ไหม
ตอนนี้ไม่ใช่คือคนอื่นออกหมดแล้วตอนนี้มีพม่ามา
วันนี้เขาจะทำงานให้เราอย่างดีเลย
อืม
นอนก็มีคุณภาพมากเลย
นั่นแหละ
ไม่เหมือนคนงานทั่วไป
อืม
ซื้อคนเนี้ย ขยัน
ข้างนอกจะเลอะค่ะเดี๋ยวหนูเอารองเท้ามาให้
มันจะดูนิดเดียวเอง
ผัวขยันเมียเนี่ยขี้เกียจ
เดี๋ยวเดินมังนู้นเดินมังนู้นเดี๋ยวเข้าใจละจะดูให้หมด ปิดช่วงอะไรเงี้ย
ข้างบนตอนนี้ก็ยังปิดอยู่เนี่ย
นกขี้ประจำนก
ข้างบนทำอะไร
ที่
ขี้ละ
เนี่ยพอทำเอาไว้แล้วก็ปล่อยค้างไว้เลย
ทำไว้นก
ก็ช่างมัน
ไม่ได้ทำอะไรเลยเลย
แต่เราทำแค่ที่เราสัมผัส ข้างบนยังไม่ทำก็อย่าไปยุ่งมัน
ไม่มีตังค์ทำแล้วเนี่ย
โดนบังคับให้ทำตรงนี้ นี่ผ่านหมดแล้วดีหมดแล้ว
ตรวจเช็คความเรียบร้อย
เฮ้ยนี่มันทำอะไรเนี่ย
ค่ะ
นี่มันทำอะไร
เครื่องทำหมูค่ะ
แล้วก็ทำอะไรอ่ะ
ก็เอาหมูลงไปเป็นตัวแล้วก็ขูด
อ๋อมันปั่นเอง
เครื่องเป็นเครื่องขูดค่ะ
ไม่ต้องใช้มือขูดแล้ว
ใช่
โอ้ยหมอนี่ไม่ได้คนธรรมดานะเนี่ย ทำแต่เรื่องทันสมัยหมดเลยอ่ะ นี่ผ่านหมดแล้ว หนูสวยน่าดูเลย คุยเบลเลอร์เลย หมูฟางเลย นี่ราคาหมูก็สูงนะ สูงมาก
สูง ขายก็กำไรน้อยกำไรยากกว่าเดิมเดี๋ยวนี้ เพราะว่าเขาจะให้ราคาลดแต่ว่าต้นทุนมันขึ้น
มันอยู่ก็ไม่ได้หรอกนอกจากเราเนี่ยเราทำเองก็โอเคนะ พอสู้ได้ฝืดๆแต่คนธรรมดาแย่เลย อันนี้ผ่านหมด
อันนี้ก็
ผ่านหมดแล้วดีนี่ดีมาก
นี่หนูว่าจะถมข้างล่างถมให้เต็มลงไปเสมอเสา
นี่ของเราเหรอ
ค่ะ
อ้าว
แฟนเขาทำหลังคาคลุมแล้วมันก็โบไปตรงนี้บอกแฟนว่าเหมือนคนฟัง
แล้ว ตรงไหน
เนี่ยตรงนี้ป้ายนี้มันทรุดแล้วเนี่ยถ้ารถมาจอดโอ้โหรถเดี๋ยวรถก็จะติดลง
แล้วจะถมยังไง
เนี่ยว่าจะเอาดินถมให้มันเสมอเสาตรงเนี้ยจะได้ไม่โบไงรถจะได้จอดได้
อ๋อแล้วไม่พังไปอีกเหรอเราจะทำไงอ่ะ ทำเขื่อนป่ะ
ต้องทำเขื่อนใช่ไหม ไม่ถ้าถมแค่ตรงเนี้ยจะอยู่ไหม
ไม่รู้สิ มันต้องทำอะไรทั้งอย่างงั้นมันก็ลงไปอีกนะดิน
มัน เนาะถ้ายางกั้นไม่อยู่ใช่ไหม
ยางกั้นน่าควรจะอยู่นะ
ถ้าถมแล้วรถก็จะได้จอดได้เนี่ย
อ๋อต้องถมอยู่แล้ว
นะ
นี่ไม่สวย ต้องถมอยู่แล้ว ก็ ช่วยกันออกแบบสิ ปักไปหน่อยเงี้ยแม่โคกดหรือทำไงก็แล้วแต่แล้วก็ดินใสก็ไม่พัง
อืม
แล้วรถจอดมันก็ไม่กระทบกระเทือนเพราะว่าอันนี้มีเสาอยู่แล้วใช่ไหม
ค่ะ
มันน่าจะโอเคอะ ถ้าถมไปเฉยมันก็พัง
อ๋อต้องเอาเสาเอาเข็มมากด
ค่ะ กด
อืม ต้องทำเครื่อง
อันนี้เป็นที่เราที่หลวงอ่ะ
ที่เราอ๋อตรงนู้นเป็นลัมบาโดมเนี่ยลัมบาโดมมันจะมีมาแค่ตรงนั้น
มันที่หลวงนะ ที่หลวงใช่ไหม
ค่ะ
ก็ต้องถม